มาทานแกงจืดกันค่ะ นี่ทุกคนแกงจืด เห็ดมะระยัดไส้หมูวุ้นเส้นเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนมาทำแกงจืดมะระใส่หมูวุ้นเส้นเนี่ยนี่อันนี้เห็ด เครื่องของเราค่ะ รสดี ใส่ซอสปรุงรส ใส่มะระ ใส่ซอสปรุงรสเพิ่มไปอีก เดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่เห็ดลงไป เมนูง่ายๆแต่อร่อย นี่ค่ะทุกคน แกงจืดมะระ ใส่ผักชีต้นหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก